สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปสั้นๆในการเปิดกาชานะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนี่ก็ได้ วี ไอ พี Royal มานะเดี๋ยวขอไปดูของก่อนนะคะ Hashtag วี ไอ พี หรือเปล่าไม่ใช่ Hashtag วี ไอ พี มันจะต้อง Hashtag อะไรอ่ะมันคือ วี ไอ พี Royal อ่ะเป็น Rockstar นะคะ Rockstar Rockstar มัน Hashtag อะไรอ่ะไม่มี Hashtag อ่ะทุกคนงั้นเราคงต้องเสี่ยงโชคเอาแล้วล่ะค่ะ ขอให้ได้ของดีๆก็พอโอ้ยยังสวยอ่ะมาแล้ว อุ้ยนี่มัน โอ้ my god แคปเรียบร้อยแคปแล้วแคปอีกเฮ้ยดูดีมีของอะไรบ้างโอ้ยแต่ยี่สิบเลยนะเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักอะ่ะเราได้นี่มาอุ้ยยังน่ารักแต่ที่อยากได้ถ้าได้อีกรอบหนึ่งขออันเนี้ยไม่เอาอันนี้อยากได้อันเนี้ยแล้วก็อันเนี้ยมันจะเข้ากันมากถ้าได้เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยหนูจะแต่งให้ตีมันเข้าที่สุดนะคะเอาอันนี้ก็แล้วกันเข้าอ่ะเข้าดีแล้วผมอะไรเนี่ยเอาผมอะไรดีเนี่ยเราเอาผมอะไรดีผมนี้ไหมอืมผมเนี้ยแหละแล้วก็รองเท้านะคะเอาเป็นรองเท้านี่ดีไหมไม่เอาอ่ะไม่เข้าเลยนี่อืมอย่างเนี้ยแหละเราก็ต้องใส่ตุ้มหูด้วยนะคะขาดไม่ได้คือตุ้มหู นี่อย่างสวยเลยอะหรูมาก เดี๋ยวเดี๋ยวหาของตกแต่งเพิ่มอีก ไม่มีแล้วหรอ นี่ดีกว่าเป็นแมวไง ต้องมีแก้มด้วย อืม ประมาณนี้นะคะ โอเค แชร์ลงในไดอารี่ด้วย <laughs> แมวบางอะ อ่ะ แบบนี้ก็แล้วกัน คือแบบอะไรอะอย่างสวยเลยอะ นี่ ยูแลคือ super rare มากๆ ใช่ปะ หรืออะไรอะ <laughs> มันดูรกไงไม่รู้อะดูดิ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งด่วนด้วยนะ สุ่มครั้งแรกก็ได้ของ rare เลยอะ ยู rare เลยอะคือแบบโชคดีเวอร์อะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย